ตุ๊กตาอาละวาดอีกแล้ว น้องได้ตุ๊กตาอีกแล้ว ตุ๊กตาอาละวาดอีกแล้วครับ
เร็วดูคนลุ้นมาลุ้นกับหนูสิกันอันนี้กัน
ได้อีกแล้วตุ๊กตานี่เต็มห้องไป
ถ้าสีชมพูให้หนู
ยังจ้าตัวอะไรอีกเนาะบ้านนี่
ทางนี้กันอะไรครับ
ตัวอะไรอีกเนาะ
เฮ้ยสีดำพี่อยากได้จริงด้วย
ได้ได้ได้เอาไม่ได้สีด
สีด เอาประมาณ
อยากแล้วสีด
เวอร์ เออเด็กสีด
สีดำบอก
อืม
สมใจไปบันอยากได้อีหลี
เออบ้านใดๆตีสีดำเนี่ยถ้าได้มี
ขอขึ้นไป
ำสีเค
เอา
สีเคสีเค
ขี้เกียจได้เหรอ
ไหนวะ
ำเข็ดเลยเหรอ
ขี้เกียจเลยเหรอ
ไหนอ่ะ ดูยังไง ดูยังไง ดูยังไง
มันดูยังไง
ดูยังไง
นี่มันไม่มีตัว
มันมีอยู่ข้างกล่องไหม
ไม่มี
ไหน ถ้าไม่มีอยู่ข้างกล่องก็แปลว่า secret จริงๆ
สีเค
ไหน
ดูมันไม่มี
ไม่มีอยู่ข้างกล่องเหรอ เออจริง ๆ ด้วย
ตัวนี้
ตัวนี้
โอ้ย มันหมายความว่าจังใดนี่
เอาเงินมาค่ะ ตัวปริศนา
อ๋อ
ตัวปีศาจ
โอ้ย
ปีศาจตัวปีศาจ
บ่ดู เพิ่นน่ะโอ้ยเพิ่นได้ตุ๊กตามาอีกแล้ว
มาจากตลาด
แมนพี่ไปตื่นมาพี่ตื่น
เท่าใดนี่ตัวจั่งซี้
สามร้อย
โอ้ยเนาะ
ก็ คุยกับนางแล้วจะให้เขาไป
เอ๊ะ secret
อืม ตุ๊กตา
สมใจบ่บาน
เราต้องเลือกเอง อันเราเราเลือกสีบ่ได้แม่นบ่ไปซื้อนี่
บอจ้ะถ้าซื้อเขาบรู้เลยว่าเขาจะได้ตัวอหย่างแมนจ้ะ
สุ่มเลยแม่นบ่
ก็เลยเขาจะเอินว่ากองซุ่ม
แต่ตัวนี้มันได้ตัวกระมูตัวปริศนา
อ๋อ
แต่ว่าอันคือด่าไก่อันเนี้ยมันไข่
อะ เออ
เหมือนพี่ยูเลียเลย
โอ้ย
พี่ยูเลียเวลาออกไข่
อืม
หมามาจากไหนเนี่ย
นั่นนั่น
ไม่ใช่หมาวงเราเนี่ย
ตามันกิ้งได้บ่เนี่ยลูกซุมนี่เอ้ยเนาะอายตากิ้งได้ไหมลูก
ย่าปลาระวัง
อืม
กำลังคุยกับผู้ชาย
ตามันนั่นได้บ่ตามัน ตามัน
ว่าได้จ้ะ
โอ้ซุมนี้บ่ได้แม่นบ่โตใหญ่จั่งเฮ็ดได้ติ
ตัวนี้เฮ็ดได้อยู่จ้ะแต่ว่ามันซุ่มบ่ได้
โอ้ยเนาะแม่ล่ะบ่รู้จักเนาะ เอ้ย
secret คืออะไร
บ่รู้เรื่องนำเขาดอกบ่รู้เรื่องเลยเห็นแต่เขาเป็นตุ๊กตา เออรู้ว่ารู้ว่าแต่ตุ๊กตา อันนี้ตัวนี้เนี่ย
ตัวซีเพจ
เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยเขาเตะเท่าไหร่เนี่ย
น่ารักอะ
ตัวเนี้ย
ซีเพจตัวนี้ไม่ขาย
เอ้ยตัวนี้ไม่ขายเลยเนี่ย
ตัวนี้ไม่ขาย
จากโลเหรอบุนี่เนาะ
น้องซื้อตุ๊กตาไข่ลาน
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้กี่โลแล้วเนี่ย
ตอนนี้ห้าหนึ่งร้อยล้านโล
ว้ายเนี่ย ตัวเนี้ย
อยากได้ลูก
ขากหลายเนาะ